โอ้ชาฮาเลลูยาซาบาชาริยา โอ้ข้าแต่พระเจ้า ในเช้าวันใหม่นี้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ปรารถนาที่จะเข้ามาสัมผัสถึงการทรงสถิตของพระเจ้า โอ้พระเจ้าไม่มีสิ่งใดดีกว่าการที่เข้ามา อยู่ในพระนิเวศของพระเจ้า โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาซาบาชาริยา โอ้ข้าแต่พระเจ้าวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์ สำหรับสิ่งดีต่างๆมากมายที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้ พี่น้องวันนี้ให้เราได้เริ่มต้นด้วยการขอบพระคุณพระเจ้า ระลึกถึงพระคุณความรักที่พระองค์ทรงนำเราทั้งหลาย มาในหนทางของพระองค์ นำเราทั้งหลาย ปลดปล่อยเรา ที่เราจะทั้งหลายจะเป็นไทยจะไม่เป็นทาสของความบาปอีกต่อไป โอ้พระเจ้าขอบคุณสำหรับสิ่งดีต่างๆที่พระองค์ทรงโปรดดูแลเรา โอ้ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงโปรดดูแลสุขภาพของเรา ขอบคุณพระองค์สำหรับพี่น้องที่อยู่รอบข้าง โอ้ชาลฮาเลลูยาซาลาบาชาลยา โอ้ขอการชำระที่มาจากพระเจ้า ในเช้าวันนี้ขอพระองค์ทรงโปรดชำระชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระองค์ทรงโปรดชำระท่าทีภายในจิตใจ ชำระคำพูด ชำระการกระทำ สิ่งต่างๆที่ไม่ถูกต้อง ขอพระองค์ทรงโปรดชำระชีวิตของเราทั้งหลายให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ เพื่อที่จะเข้ามานมัสการพระเจ้า ในเช้าวันนี้ด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะ โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยา โอ้พระองค์เจ้าค่ะวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะวางทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับพระองค์ ไม่ว่าความกังวลกระวายถึงสิ่งที่อยู่ในอนาคต หน้าที่การงาน ความหวังใจต่างๆ ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะฝากไว้กับพระองค์ เพราะความหวังใจของข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ที่พระเจ้า โอ้ชาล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 ายา โอ้ฮาเลลูยา ชาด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 ายา พี่น้องวันนี้ขอให้เราจะมาเข้าพระเจ้า มาเข้าเฝ้าพระองค์ ที่เราทั้งหลายคาดหวังที่จะสัมผัสถึงการทรงสถิตของพระเจ้า ได้ยินเสียงของพระองค์ ผ่านการที่เราจะร้องบทเพลง ที่ออกจากปากออกจากใจของเรา ให้จิตวิญญาณของเราได้มีความเชื่อในพระองค์ ถึงแม้สถานการณ์รอบข้างจะเป็นเช่นไร แต่เราทั้งหลายจะเข้ามานมัสการพระเจ้ามารับกำลังและรับชัยชนะที่มาจากพระองค์ ขอให้เป็นเวลาที่เราทั้งหลาย จะละคนข้างๆไว้ ที่เราทั้งหลายจะจดจ่ออยู่ที่พระองค์
ข้าเข้ามาเฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัสความรักของพระองค์
ใช่แล้วพี่น้องให้เราเข้ามาสัมผัสความรักของพระเจ้า
โปรดนำข้าใกล้ ชิดพระองค์ ข้าอยากสรรเสริญนมัสการ
ให้เราร้องด้วยกันอีกรอบหนึ่ง
ข้าเข้ามา เฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัสความรักของพระองค์
ขอพระองค์ทรงนำชีวิตของข้าพระองค์
โปรดนำข้าใกล้ ชิดพระองค์ ข้าอยากสรรเสริญนมัสการ ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิตของข้า
วันนี้ขอให้เราทั้งหลายจะนำใจของเราเข้ามาใกล้พระองค์
ข้าเข้ามา เฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัสความรักของพระองค์ โปรดนำข้าใกล้ ชิดพระองค์ ข้าอยากสรรเสริญนมัสการ ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิต ขอให้ข้าได้พบพระอง
พี่น้องให้เราได้แสวงหาพระองค์เพราะพระองค์สถิตอยู่ท่ามกลาง
ค์ ได้ยินเสียงพระ อง ค์
การสรรเสริญของเรา
ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิต ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิตของข้า
ให้พระองค์ทรงเป็นเจ้าชีวิตของเรา
ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิต
ให้พระองค์ทรงเป็นหนึ่งในชีวิตของเรา
ของข้า ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิตของข้า
ใช่แล้วพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า พระองค์ทรงสมควรรับการสรรเสริญ
พระองค์โอ้พระองค์ทรงสมคว
ควรพี่น้องให้เรายกย่องสรรเสริญพระนามของพระองค์
ร รับการโมทนายกย่องนมัสการและเทิดทูน
พระองค์
พระองค์โอ้พระองค์ทรงสมควร รับการโมทนายกย่องนมัสการและเทิดทูน ร้องว่าฮาเลลูยา โอ้ผู้ทรงราศีเราสรรเสริญเธอทูลพระองค์ เราประกาศพระบารมี ฮาเลลูยา โอ้ผู้จอมราชันพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์พระคริสต์ราชานิรันดร์
พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าทรงสมควรรับการสรรเสริญ
พระองค์โอ้พระองค์ทรงสมควร รับการโมทนายกย่องนมัสการและเทิดทูน
พระองค์
พระองค์โอ้พระองค์ทรงสมควร เราการโมทนายกยองนมัสการและเทิดทูน
ให้เราร้องฮาเลลูยา
ร้องว่าฮาเลลูยา องค์ผู้ทรงราศีเราสรรเสริญเทิดทูนพระองค์เราประกาศพระบารมี ฮา เลลูยา ยกย่องจอมราชันพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์พระคริสต์ราชานิรันดร์
ร้องสรรเสริญพระองค์
ร้องว่าฮา เลลูยา องค์ผู้ทรงราศี เราสรรเสริญเทิดทูนพระองค์เราประกาศพระบารมี ฮา เลลูยา ยกย่องจอมราชันพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์พระคริสต์ราชา นิรันดร์ ร้องว่าฮา เลลูยา องค์ผู้ทรงราศี เราสรรเสริญเทิดทูนพระองค์เราประกาศพระบารมี ฮา เลลูยา ยกย่องทรงราชันพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์พระคริสต์ราชานิรันดร์พระคริสต์ราชานิรันดร์ พระคริสต์ราชา นิ รันดร์
พระคริสต์ราชา นิ รันดร์ ให้เราได้ร้องเพลงสรรเสริญพระองค์พระเจ้าผู้ทรง พระชนม์ฮาเลลูยา โอ้พระเจ้าผู้ทรง พระชนม์สรรเสริญพระองค์ ฮาเลลูยา ฮาเล ลูยา โอชาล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 า ฮาเลลูยา องค์จอมราชา พระเจ้าผู้ทรง ยิ่งใหญ่ เหนือน้ำใด ข้าจะสรรเสริญ พระองค์ชั่วนิรันดร์ โอ้ฮาเลลูยา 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 โอ้พระเจ้าขอให้วันนี้ทุกสิ่งที่หายใจได้ จะสรรเสริญพระองค์ พระองค์ผู้ทรงสร้างสรรพสิ่ง โอ้พระเจ้าวันนี้ขอให้ คำสรรเสริญ มีแด่พระองค์ผู้เดียวโอ้ชาลาลาลาบาชาลีย โอ้พระเจ้าพระองค์ผู้ทรงมองลึกภายในจิตใจ วันนี้ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีท่าทีภายใน ในการสรรเสริญพระเจ้าที่เราทั้งหลายจะสรรเสริญพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริง โอ้ชาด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 าฮาเลลูยาโอ้ชาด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 าฮาเลลูยาโอ้ชาดาลาลาลาชาลาฮาเลลู ยา โอ้ฮาเลลูยาซาลาบาชาลียา โอ้ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายปรารถนา ที่จะเติบโตขึ้นในพระคุณความรักของพระเจ้า ในการที่จะมีส่วนในการรับใช้พระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา ที่ให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย จะสามารถรับใช้พระองค์ตามของประทานที่ข้าพระองค์ทั้งหลายมี และขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่วันนี้ขอให้ชุมชนแห่งนี้ จะเป็นชุมชนที่พระองค์ทรงโปรดสร้างเราขึ้น บนศิลา ที่มั่นคงถึงแม้เราจะเผชิญสิ่งใด เราทั้งหลายจะไม่หวั่นไหว ที่เราทั้งหลายจะเติบโตขึ้น เหมือนต้นไม้ที่อยู่ในริมธารน้ำที่มันจะออกดอกออกผล ตามฤดูกาล โอ้ชาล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 า โอ้ฮาเลลูยาซาบาชาบาชาลีฮาเลลูยาโอ้ข้าแต่พระเจ้าอธิษฐานเผื่อพี่น้องหลายๆคนที่เขาเจ็บป่วยอยู่ ขอเห็นการแตะต้องเห็นการเยียวยารักษาไม่ว่าจะเป็นบาดแผลภายในจิตใจหรือว่าความเจ็บป่วยภายในร่างกายขอพระองค์ทรงโปรดแตะต้องเห็นการเยียวยารักษาให้เขาจะหายดีที่เขาจะสามารถดำเนินชีวิตที่เขาจะสามารถขอบคุณพระเจ้าได้ โอ้พระเจ้าค่ะวันนี้ข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งดีต่างๆที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้และอธิษฐานเผื่อพี่น้อง ที่กำลังจะเดินทางมานมัสการพระเจ้าในเช้าวันนี้ขอให้อย่ามีสิ่งใดเป็นอุปสรรคขัดขวาง แต่ขอพระองค์ทรงโปรดให้ใจของเขาทั้งหลายจะเป็นใจที่เข้ามาแสวงหาพระเจ้าและที่ทุกคนที่เขามานมัสการพระเจ้าเขาจะได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ที่เขาจะเห็นคำตอบและเห็นกำลังเรี่ยวแรงเห็นชัยชนะที่มาจากพระเจ้าเมื่อเขาได้พบกับพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าค่ะวันนี้ข้าพระองค์ฝากทุกสิ่ง ทุกอย่างไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ข้าพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนค่ะพี่น้อง เชื่อว่าเราทั้งหลายปรารถนาที่รับฟังเสียงของพระเจ้านะคะวันนี้เราจะได้ฟัง การแบ่งปันพระวจนะนะคะจากคุณกิติยาค่ะขอเชิญรับฟังได้เลยค่ะ
เอเมนค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับเช้าวันใหม่นะคะค่ะเชื่อว่าพี่น้องพบพระเจ้ากันนะคะค่ะแล้วก็ต้อนรับน้องแต้มนะคะที่ได้กลับมานมัสการพระเจ้าในเช้าวันนี้นะคะยินดีต้อนรับน้องแต้มนะคะค่ะแล้วเราก็จะมารับฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะคะวันนี้ในบทบทเรียนเรื่องยุทธภัณฑ์ทั้งชุดเนาะซึ่งก็อยู่ใน ซีรีส์ความจริงตอนที่สามนั่นเองนะคะ ค่ะเรามาอ่านพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะคะในพระธรรมยอห์นบทที่สิบหกนะคะข้อสิบหกถึงข้อสิบเจ็ดนะคะเอเมนพร้อมแล้วเราจะลุกขึ้นยืนให้เกียรติในการอ่านพระวจนะพระเจ้าด้วยกันนะคะขอเชิญพี่น้องค่ะ ยอห์นบทที่สิบเจ็ดข้อสิบหกถึงข้อสิบเจ็ดกล่าวว่าพวกเขาไม่ใช่ของโลกเหมือนอย่างที่ข้าพระองค์ไม่ใช่ของโลกขอทรงแยกพวกเขาให้บริสุทธิ์ด้วยความจริงพระวจนะของพระองค์เป็นความจริงให้เราร่วมใจอธิษฐาน พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่เราได้เข้ามานมัสการพระองค์เข้ามารับฟังพระวจนะของพระเจ้าขอพระองค์สถิตท่ามกลางพี่น้องของเราทั้งหลายที่นี่ที่เรานั้นจะได้ยินถึงเสียงของพระเจ้าอย่างชัดเจนเราจะดำเนินตามพระวจนะและถ้อยคำของพระเจ้าเพื่อให้ชีวิตของเราจะเป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระองค์เราสรรเสริญพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนนะคะพี่น้องวันนี้เราก็อยู่ในหัวข้อนะคะขอเชิญพี่น้องนั่งลงนะคะรักษาความจริงนั่นเองนะคะ ค่ะ เอเมนนะคะสำหรับ ตอนที่สามนี้นะคะก็เป็นตอนสุดท้ายของ เรื่องยุทธภัณฑ์นะคะชิ้นแรกก็คือ ความจริงก็คือเข็มขัดนั่นเองนะคะที่เราเอาไว้คาดเอวใช่ไหมคะค่ะพระเจ้าพระองค์ปรารถนาให้เราสวมใส่นะคะเพื่อให้ชีวิตของเรานะคะมั่นคงอยู่ในทางของพระองค์นะคะวันนี้เราก็จะมาศึกษากันนะคะว่า เคล็ดลับวิธีการที่เราจะสามารถรักษาความจริงเอาไว้ในชีวิตของเราจนถึงวันสุดท้ายนะคะ ค่ะถ้าเนื่องจากว่าโลกใบนี้นะคะก็ เสื่อมลงใช่ไหมคะเพราะว่าความบาปในชีวิตของเราเนาะที่ ผลักดันนะคะให้เราทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะไม่ได้เดินตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะคะแล้วสิ่งเหล่านี้นะคะก็ได้นำความเท็จนะคะมาบีบคั้นความจริงนะคะเพื่อที่ตนเองนะคะจะไม่ต้องฟ้องผิดจากความบาปนั่นเองนะคะ หากวันนี้เราไม่ได้รักษาความจริงเอาไว้จนถึงวันสุดท้าย เราก็จะเป็นคนที่ถูกแรงกดดันนะคะผลักดันให้เราดำเนินชีวิตในความบาปต่อไปนะคะแล้วก็เราก็สูญเสียความรอดไปนั่นเองนะคะ ค่ะวันนี้ส่วนหนึ่งของคำอธิษฐานของพระเยซูนะคะในพระวจนะพระวจนะตอนนี้นะคะก็ได้เปิดเผยถึงเคล็ดลับนะคะในการที่เราจะรักษาเอาความจริงในชีวิตของเรานะคะเอาไว้นะคะอันประกอบไปด้วยข้อที่หนึ่งนะคะ ดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของพระเยซูนะคะในข้อสิบหกเนาะ พวกเขาไม่ใช่ของโลกเหมือนอย่างที่ข้าพระองค์ไม่ใช่ของโลกนะคะ ค่ะคำอธิษฐานของพระเยซูในตอนนี้นะคะเปิดเผยให้เราได้รู้ว่า เมื่อเราได้ต้อนรับพระเยซูเข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดนะคะเราก็ไม่ใช่ของโลกนี้อีกต่อไปนะคะเหมือนอย่างกับที่พระเยซูนะคะพระองค์ไม่ใช่ของโลกนี้นะคะ พระวจนะตอนนี้นะคะทำให้เราได้รู้ว่าหากปราศจาก การที่เรารักษาความจริงของพระเจ้าเอาไว้ในชีวิตของเรานะคะจำเป็นที่เราจะต้องดำเนินชีวิตตามแบบอย่างที่พระเยซูได้วางเอาไว้นะคะขณะที่พระองค์ ลงมาบังเกิดบนโลกใบนี้และดำเนินชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นะคะแบบอย่างชีวิตของพระเยซูที่เราได้เห็นผ่านพระวจนะนะคะก็ยกตัวอย่างเช่นนะคะพระธรรมลูกาบทที่สองข้อห้าสิบสองนะคะพี่น้อง พระเยซูเจริญขึ้นในด้านสติปัญญาและด้านร่างกายเป็นที่ชอบต่อพระพักตร์พระเจ้าและต่อหน้าคนทั้งหลายด้วยนะคะ และอีกในพระธรรมยอห์นบทที่สี่ข้อสามสิบสี่บอกว่าพระเยซูตรัสกับพวกเขาว่าอาหารของเราคือการทำตามพระประสงค์ของผู้ที่ทรงใช้เรามาและทำให้งานของพระองค์สำเร็จนะคะ เอเมนนะคะแล้วก็พระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบ ข้อยี่สิบแปดกล่าวว่า เหมือนบุตรมนุษย์ที่ไม่ได้มาเพื่อรับการปฏิบัติแต่มาเพื่อปฏิบัติคนอื่นและใช้ชีวิตของท่านเป็นค่าไถ่คนจำนวนมากนะคะ เอเมนนะคะแล้วก็ฟิลิปปีบทที่สองข้อเจ็ดถึงข้อแปดนะคะ แต่ทรงสละพระองค์เองและทรงรับสภาพทาสทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์และทรงปรากฏอยู่ในสภาพมนุษย์ พระองค์ทรงถ่อมพระองค์ลงทรงยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณากระทั่งมรณาบนกางเขนนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของพระเยซูนะคะเราจะเห็นได้ถึงความรักการเสียสละนะคะการเชื่อฟังพระเจ้านะคะที่พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างให้กับเรานะคะดังนั้นนะคะเมื่อเราใกล้ชิดผู้ใดใช่ไหมคะเราก็จะเป็นเหมือนผู้นั้นหากเราใกล้ชิดพระเยซูทำตามอย่างที่พระเยซูสอนเราเราก็จะเป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะคะวันนี้เราจำเป็นต้องนำชีวิตของเราให้เข้าใกล้กับพระเจ้านะคะผ่านการใช้เวลาส่วนตัวการเฝ้าเดี่ยวการพูดคุยอธิษฐานกับพระเจ้าในแต่ละวันแล้วก็สามัคคีธรรมกับพี่น้องนะคะแล้วก็ร่วมรับใช้สิ่งเหล่านี้นะคะทำอย่างสม่ำเสมอก็จะช่วยให้ชีวิตของเรานะคะไม่หลงออกไปจากทางของพระเจ้าแล้วเราก็อยู่ในทางของพระเจ้าได้อย่างปลอดภัยนะคะเพราะว่าหากเราได้ถูกล่อลวงหรือว่าใช้เวลากับสิ่งอื่นที่เป็นของโลกนี้นะคะ เราก็จะถูกดึงความสนใจของเราออกไปนะคะทำทำให้เราหลุดออกจากทางของพระเจ้านะคะเราก็ควรพึงระลึกไว้เสมอว่านะคะเราไม่ใช่ของโลกนี้อีกต่อไปแล้วนะคะเพราะว่าพระเยซูทรงไถ่เรามาแล้วนะคะเราได้รับความรอดแล้วนะคะดังนั้นเราต้องรักษาความจริงของพระเจ้าพระเจ้าเอาไว้นะคะเพราะว่าพระเจ้าทรงใช้เราเป็นเหมือนตัวแทนของพระเยซูบนโลกใบนี้เพื่อนำคนมาถึงความรอดนะคะค่ะในพระธรรมโคโลสีบทที่สองข้อหกถึงข้อเจ็ดพระวจนะของพระเจ้ากล่าวว่า เพราะฉะนั้นในเมื่อพวกท่านรับพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าไว้แล้วก็จงดำเนินชีวิตในพระองค์ด้วยจงหยั่งรากและก่อสร้างขึ้นในพระองค์จงมั่นคงในความเชื่อตามที่ได้รับการสอนมาแล้วและจงให้การขอบพระคุณทวียิ่งขึ้นนะคะเอเมนนะคะนี่ก็เป็นข้อแรกนะคะที่เราจะมีเคล็ดลับในการรักษาก็คือการดำเนิน ตาม แบบอย่างของพระเยซูนะคะ ข้อที่สองนะคะใช้พระวจนะเป็นมาตรฐานในการตัดสินใจนะคะพี่น้องอยู่ในข้อสิบเจ็ดนะคะที่บอกว่าขอทรงแยกพวกเขาให้บริสุทธิ์ด้วยความจริงพระวจนะของพระองค์เป็นความจริงนะคะ เอเมนนะคะเรา พี่น้องที่นี่เราอ่านพระพิมพ์พระคัมภีร์เนาะเราศึกษาพระคัมภีร์เรารู้ใช่ไหมคะว่าหลักการของพระเจ้าเป็นหลักการแห่งความจริงเนาะพระวจนะของพระเจ้าคือความจริงนะคะที่สามารถที่จะแยกชีวิตของเราออกจากอิทธิพลของโลกนะคะเพื่อให้เราบริสุทธิ์จำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้านะคะ เมื่อเราให้พระวจนะของพระเจ้าเป็นมาตรฐานในทุกๆการตัดสินใจนะคะพระเจ้าก็สามารถเข้ามามีส่วนในชีวิตของเราได้อย่างเต็มที่นะคะซึ่งไม่เพียงแค่จะทำให้เราสามารถรักษาความจริงเอาไว้ได้เท่านั้นนะคะแต่ยังทำให้ชีวิตของเรามีประสบการณ์ที่สดใหม่กับพระเจ้าในทุกวันนะคะและเราก็จะไม่หวั่นไหวไปกับการทดลองการล่อลวงนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ มันยังอยู่ในชีวิตประจำวันของเราใช่ไหมคะเพราะว่าเรายังอยู่ในโลกของความบาปแต่เมื่อเรามีพระวจนะของพระเจ้าเราจดจำได้เราสามารถดึงข้อพระคัมภีร์ที่พระเจ้าคุยกับเราในตอนนั้นมาใช้ในการตอบสนองนะคะเราก็สามารถเป็นคนนั้นที่ อยู่ในทางของพระเจ้าได้อย่างปลอดภัยนะคะดังนั้นเราจึงควรฝึกฝนสร้างวินัยในการศึกษาพระวจนะนะคะโดยการที่นำพระวจนะมาประยุกต์ใช้นะคะในการดำเนินชีวิตประจำวันจนกลายเป็นมาตรฐานนะคะในการตัดสินใจในทุกๆเรื่องนะคะ ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อหนึ่งร้อยห้ากล่าวว่าพระวจนะของพระองค์เป็นตะเกียงแก่เท้าของข้าพระองค์และเป็นความสว่างแก่ทางของข้าพระองค์ และสองทิโมธีบทที่สามข้อสิบหกถึงข้อสิบเจ็ดกล่าวว่าพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการแก้ไขในสิ่งผิดและการอบรมในความชอบธรรมเพื่อคนของพระเจ้าจะมีความสามารถและพรักพร้อมเพื่อการดีทุกอย่างนะคะค่ะเอเมนนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าหนุนใจผ่านพระวจนะในเช้าวันนี้นะคะก็คือการที่เรามีพระเยซูเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตใช่ไหมคะแล้วก็การที่สองก็คือใช้พระวจนะของพระเจ้านะคะเป็นมาตรฐานในการตัดสินใจนะคะพี่น้องเราใช้สองอย่างนี้นะคะรับรองนะคะว่า พระเจ้าจะนำเราไปในทางที่ดีนะคะแล้วเราก็จะปลอดภัยแล้วเราจะเห็นประสบการณ์ที่สดใหม่แล้วเราจะชื่นชมยินดีในพระเจ้าในทุกๆเหตุการณ์นะคะเอเมนค่ะให้เราอธิษฐานตอบสนองพระเจ้าด้วยกันนะคะข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่เราได้เข้ามาแสวงหาพระคำของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงให้เรานั้นได้สามารถที่ท่องจำพระคัมภีร์สามารถที่จะจดจำหลักการของพระเจ้าเพื่อนำไปใช้เป็นเหมือนอาวุธเป็นเหมือนดาบที่เราจะตอบสนองในทุกๆเหตุการณ์ได้อย่างถูกต้องเพื่อที่พระเจ้าจะสามารถอวยพระพรในชีวิตของเราสามารถที่จะเข้ามาทำการในชีวิตของเราได้อย่างเต็มที่ขอพระเจ้าสถิตอยู่กับพี่น้องทั้งหลายที่จะมีสติปัญญาจากพระเจ้าในการที่จะดำเนินชีวิตประจำวันตามน้ำพระทัยของพระเจ้าตามการทรงเรียกลูกอธิษฐานเผื่อสำหรับพี่น้องทุกท่านที่นี่ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนค่ะแล้วเราจะพบกันในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
ไม่มีนามใด ไม่มีผู้ใดเปรียบเหมือนพระเยซู พระเจ้า ทรงเป็นพระเจ้า มาเป็นมนุษย์รับบาป บนกางเขน ไม่มีนามใด ไม่มีผู้ใดเปรียบเหมือนพระเยซู พระเจ้า ทรงเป็นพระเจ้ามาเป็นมนุษย์รับบาป บนกางเขน ผู้ใดที่เชื่อในพระนามของพระองค์ พระองค์จะทรงปลดปล่อยจากความมืดมน รับการอภัยและหลุดพ้นจากความบาป พระองค์ทรงครอบครองจิตใจ ขอสรรเสริญขอสาธุการพระนาม พระเยซู ผู้ทรงคู่ควรผู้บริสุทธิ์งดงาม พระเยซู